ผู้คนเล่าขานกันว่าเธอคือแวมไพร์ สมญานามของเธอคือเคาน์เตสดราคิวลา บันทึกประวัติศาสตร์บางฉบับบอกว่าเธอฆ่าคน เพื่อใช้เลือดของเหยื่อมาทำให้ตัวเองเป็นอมตะ และไม่ว่าความจริงจะคืออะไร ทุกอย่างก็ล้วนบ่งชี้ว่า เธอคือหญิงจอมโหดเพียงหนึ่งเดียวแห่งราชอาณาจักรฮังการี มิติที่ 6 สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่แท้จริงของฆาตกรหญิงแห่งตำนาน เธอคือปีศาจกระหายเลือดผู้สูงศักดิ์ หรือจะเป็นเพียงเหยื่อการเมืองที่ถูกปรักปรำ กับความจริงที่ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึง ว่าแท้ที่จริงแล้ว เธอได้ทำอะไรลงไปกันแน่ เอลิซาเบธ บาโธรี มีบางบันทึกกล่าวเอาไว้ว่า เธอเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมคริสต์ศักราช 1560 แต่จริงๆแล้ว เรื่องนี้มันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด วัยเด็กของเธอนั้น เธอใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทเอ็กเซส เป็นบุตรสาวของจอร์จ บาโธรี น้องชายของแอนดรูโบนาเวนตูรา บาโธรี อดีตเจ้าครองแคว้นทรานซิลเวเนีย แม่ของเธอคือแอนนา บาโธรี บุตรสาวของสตีเฟน บาโธรี เจ้าครองแคว้นในสายตระกูลซอมิโยแห่งทรานซิลเวเนียเช่นกัน ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งสองตระกูลจะใช้นามสกุลเดียวกัน แต่ก็ถือได้ว่ามาจากคนละสาย และทั้งหมดนี้จึงทำให้เอลิซาเบธ บาโธรีได้เกิดมาอยู่ในตระกูลผู้ดี มีการศึกษา และมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมชนชั้นสูง พอถึงช่วงที่เธออายุได้ 11 ปี เอลิซาเบธ บาโธรีก็ได้มั่นกับเฟอเรนซ์ นาดัสดี บุตรชายของท่านบารอนทามัส นาดัสดี เดอนาดัสเอตโฟการัสโฟ และออโซนยาคานิเซ่ มีบางบันทึกบอกว่า ก่อนหน้าที่เอลิซาเบธจะแต่งงานกับนาดัสดีนั้น เธอเคยใจแตกจนพลาดไปมีลูกกับใครสักคนมาก่อน แต่ถ้าตรวจสอบประวัติการแต่งงานในอายุ 11 ปีของเธอนี้ จะเห็นได้ว่าเรื่องใจแตกดังกล่าว น่าจะเป็นเพียงข่าวลืออย่างแน่นอน ว่ากันว่าการมั่นของทั้งคู่ เป็นเพียงวาระที่หวังผลทางการเมืองเท่านั้น เพราะถ้าจะให้เทียบยศถาบรรดาศักดิ์ของทั้งสองตระกูลกันแล้ว ทางตระกูลของเอลิซาเบธนั้น ถือว่ามีศักดิ์ศรีเหนือกว่าทางตระกูลของสามีอยู่พอสมควร และด้วยเหตุนี้ มันจึงทำให้เธอปฏิเสธที่จะเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของสามี และยังคงใช้นามสกุลบาโธรีเช่นเดิม ต่อมาทั้งคู่ก็แต่งงานกัน และย้ายมาอยู่กินด้วยกันที่ปราสาทซาวาของนาดัสดีในปีคริสต์ศักราช 1575 ซึ่งเป็นช่วงที่ Elizabeth อายุได้ 15 ปี ในวันดังกล่าวนั้น มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับจำนวนแขกที่มาร่วมงานแต่งงานครั้งนี้ ว่ามีจำนวนมากถึง 4,500 คน นาดัสดีได้ยกปราสาทของเขาอีกแห่งที่ชื่อว่าเชเต้เพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับเธอด้วย พองานแต่งงานจบลง มันก็กลายเป็นว่า Elizabeth บาโธรี่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทของนาดัสดีแต่เพียงลำพัง เพราะตัวของสามีนั้นยังคงต้องไปเรียนและอาศัยอยู่ที่เวียนนา มีบางบันทึกบอกว่า ในช่วงเวลาอันน้อยนิดที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้น นาดัสดีมักจะชวน Elizabeth จับเอาคนรับใช้หญิงในปราสาทมาทรมานกันอยู่เสมอมา โดยนาดัสดีได้ปลูกฝังความซาดิสวิตถารชอบทรมานคนให้กับเธอ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเธอยังคงอยู่ในวัยแรกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้มีดตัดข้อเท้าเหยื่อหญิงสาวไปจนถึงการทรมานด้วยการเฆี่ยนตีจนเสียชีวิต ไม่เว้นแม้แต่การใช้เครื่องมือในการทรมานหลากหลายรูปแบบ เพียงแต่เรื่องเหล่านี้ถึงมันจะเป็นหนึ่งในค่านิยมของกลุ่มชนชั้นสูง ที่มักจะกระทำต่อเหล่าคนรับใช้อย่างไร้ปราณีก็ตาม มันก็ไม่มีหลักฐานบันทึกยืนยันแน่ชัด จะมีก็แต่เพียงบันทึกจากปากคำของผู้เขียนประวัติของเธอที่เขียนขึ้นหลังจากยุคสมัยดังกล่าวผ่านไปแล้วเป็นร้อยปี และแต่ละบันทึกเองก็ล้วนมีรายละเอียดหลายจุดไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ ในปีคริสต์ศักราช 1578 นาดัสดีสามีของเธอก็ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพราชอาณาจักรฮังการี เพื่อนำทัพเข้าร่วมสงครามต่อสู้กับจักรวรรดิออตโตมัน ส่วน Elizabeth เองก็มีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เธอมีปราสาทเป็นของตัวเองหลายแห่ง รวมไปถึงงานดูแลผู้คน ทั้งชาวฮังการีและสโลวักด้วยการเปิดสถานพยาบาลขึ้นมา ต่อมา Elizabeth ก็ได้ให้กำเนิดแอนนานาดัสดีในปีคริสต์ศักราช 1585 และ 5 ปีต่อมาเธอก็คลอดบุตรสาวมาอีกคนหนึ่งชื่อออโซนยานาดัสดี และ 4 ปีถัดมาเธอก็ได้แคทเธอรีนมาอีกคน ถัดไปอีก 2 ปีเธอก็ได้ลูกอีกคนหนึ่งชื่อแอนดรัส และตัดสินใจปิดอู่ผลิตทายาทในปี 1598 หลังจากที่เธอได้ให้กำเนิดพอลนาดัสดีเป็นคนสุดท้าย ซึ่งรวมทั้งสิ้นแล้วเธอได้ให้กำเนิดบุตรถึง 5 คน เพียงแต่ในบางบันทึกก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอน่าจะมีลูกอีก2 คน แต่บางแห่งก็ยืนยันว่าเป็นเพียงลูกเลี้ยงเท่านั้น ต่อมาในวันที่ 4 มกราคมคริสต์ศักราช 1604 เฟอเรนซ์ นาดาสดีสามีของ Elizabeth ก็เสียชีวิตลงในวัย 48 ปี บางบันทึกก็บอกว่าเขาเสียชีวิตไปในช่วงออกรบ ด้วยโรคร้ายแรงที่ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร บางแห่งก็บันทึกเอาไว้ว่านาดาสดีนั้นมีอาการปวดขาและหมดเรี่ยวแรงมาตั้งแต่ปี 1601 ไม่สามารถหาทางรักษาให้หายขาดได้ จนสุดท้ายก็ต้องหยุดการรักษาไปในปี 1603 และเสียชีวิตไปในเวลาต่อมา หลังจากแต่งงานมา 29 ปี ชีวิตแต่งงานของ Elizabeth ก็จบลง แต่การจากไปของสามีครั้งนี้ มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งหลายอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือข่าวลือแปลกๆที่ทำให้ทางการของฮังการีต้องส่งคนมาจากในวังเพื่อพิสูจน์ความจริง เพราะในช่วงปีคริสต์ศักราช 1602 ไปจนถึงปี 1604 ซึ่งยังคงเป็นช่วงที่สามีของ Elizabeth ยังมีชีวิตอยู่ มีข่าวลือเกี่ยวกับความโหดร้ายของ Elizabeth บาโธรี่มากมาย แพร่กระจายออกไปทั่วเมืองรอบๆปราสาทซาวา โดยข่าวลือก็มีมากมาย ตั้งแต่การหายไปของเหล่าลูกสาวชาวบ้านที่ถูกคนของเธอมารับตัวไปแล้วไม่ได้กลับมา ไปจนถึงมีข่าวลือว่า ในตอนกลางคืนนั้นจะมีรถขนศพวิ่งเข้าออกในปราสาทแห่งนี้บ่อยครั้ง ซึ่งมันก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าพ่อแม่ของเด็กสาวเหล่านั้น ไม่นำเรื่องราวไปฟ้องร้องกับอิสวานแมกเกรีซึ่งถือเป็นผู้นำทางศาสนาเป็นเจ้าลัทธิลูเทอราน ซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของนิกายโปรเตสแตนต์ที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาอย่างมากมาย แม้แต่นาดัสดีสามีของ Elizabeth เองก็ยังเคยได้ฝากฝังภรรยาของตัวเองให้เขาดูแลหลังจากที่ตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว พอแม็กเกอรี่ได้ทราบข้อมูลทุกอย่าง เขาเองก็ใช้เวลาและส่งคนไปสืบหาความจริงอยู่พักหนึ่ง จนวิเคราะห์แล้วก็พบว่าข้อกล่าวหาของชาวบ้านนั้นน่าจะเป็นความจริงแน่ๆนั่นจึงทำให้อิสวานแม็กเกรีได้กล่าวหา Elizabeth ทั้งต่อหน้าสาธารณชน เพื่อให้ชาวบ้านวางใจว่าเรื่องนี้จะต้องได้รับคำตอบ จากนั้นเขาก็ได้ส่งจดหมายเพื่อร้องทุกข์เรื่องนี้ไปยังศาลของกรุงเวียนนาที่ในสมัยนั้นยังคงเป็นเมืองขึ้นของฮังการี ว่าตัวของ Elizabeth นั้นเป็นคนโหดร้ายหลอกลวงหญิงสาวมากมายมาสังหารทิ้งเพื่อความพอใจของตัวเอง หลังจากศาลเวียนนาส่งเรื่องไปยังเมืองหลวง ทางการของฮังการีก็ใช้เวลาพิจารณาเรื่องนี้อยู่หลายปี สุดท้ายก็ตัดสินใจรับคำร้องนี้ในปีคริสต์ศักราช 1610 โดยช่วงเวลานั้นกษัตริย์แมนเทียสที่2ได้มอบหมายให้เจียร์จี้ทัวโซเป็นผู้สำเร็จราชการเพื่อเข้าตรวจสอบหาความจริง โดยทัวโซได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ของตัวเอง ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานกันตั้งแต่เดือนมีนาคมคริสต์ศักราช 1610 ซึ่งก็ใช้เวลายาวนานมาจนถึงปี 1611 เหล่าเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานและพยานได้มากถึง 300 ปาก ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากผู้คนที่อยู่ในปราสาทซาวาที่เป็นคนของ Elizabeth เอง อีกส่วนก็คือคนที่เดินทางเข้าออกในปราสาทแห่งนั้น ซึ่งก็มีตั้งแต่บุคคลทั่วไป ไล่ไปจนถึงนักบวช ไม่เว้นแม้แต่ชนชั้นขุนนาง โดยมีบันทึกระบุเอาไว้ว่า มีพยาน 13 รายได้ระบุว่าเรื่องนี้มีผู้สมรู้ร่วมคิดกระทำความผิดร่วมกับ Elizabeth อีก 4 ราย ทัวโซได้เดินทางไปยังปราสาทเชตเต้ในวันที่ 30 ธันวาคมคริสต์ศักราช 1610 และเข้าจับกุมตัว Elizabeth พร้อมกับเหล่าคนรับใช้ผู้สมรู้ร่วมคิดอีก 4 คน ประกอบไปด้วยโดโรเทียเซมเทส ลีโอนาโจ คาทารีนาเบนิกา และจาโนสยุสวารี หรือฟิกโก โดยคนของทัวโซก็ได้รายงานถึงการพบศพหญิงสาวหนึ่งราย และมีอีกคนที่กำลังจะตาย อีกทั้งยังพบหญิงสาวอีกหลายคน ถูกจองจำด้วยเครื่องพันธนาการ ตามเนื้อตัวมีร่องรอยแผลจากการถูกทรมาน ที่บริเวณห้องใต้ดินปราสาทของท่านเคาน์เตสบาโทรีแห่งนี้ มีข่าวลือและบันทึกบางฉบับ พูดถึงขั้นตอนการสอบสวนของ Elizabeth บาโทรีไว้ว่า เธอถูกทัวโซ่จับไปคุมขังทรมานเพื่อให้รับสารภาพความจริง แต่ทัวโซ่เองก็ได้ออกแถลงการณ์แจ้งไปยังเหล่ามิตรสหายและญาติของเธอ รวมไปถึงแจ้งกับชาวบ้านทั่วไปว่า เขาจับกุม Elizabeth บาโทรีด้วยความโปร่งใส และก็มีข่าวลืออีกด้านหนึ่งที่ลือกันว่า ช่วงเวลาที่ทัวโซ่เข้าจับกุมตัว Elizabeth นั้น เธอถูกจับตัวได้ในขณะที่เธอกำลังอาบโลหิตของเหยื่ออยู่ ตามร่างกายยังคงเต็มไปด้วยเลือดของหญิงสาวชโลมไปทั่ว แต่เรื่องนี้มันก็เป็นเพียงข่าวลือ เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาให้ดูน่ากลัวจนเกินจริงเพียงเท่านั้น ทัวโซ่ได้พูดคุยกับลูกชายของ Elizabeth รวมไปถึงลูกเลี้ยงอีก2 คนของเธอ เกี่ยวกับผลการพิจารณาคดีที่ Elizabeth น่าจะได้รับ ซึ่งนั่นก็คือโทษประหารชีวิต เพียงแต่การประหารชีวิตของชนชั้นสูงในสมัยนั้น อาจสร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ ศักดิ์ศรี รวมไปถึงผลกระทบของวงวานย่านเครือในตระกูลบาโทรีและตระกูลชนชั้นสูงทั้งหมด นั่นจึงทำให้ทั้งหมดลงความเห็นในตอนแรกว่า จะกำหนดผลการพิจารณาคดี ลงโทษให้ Elizabeth บาโทรีบวชเป็นแม่ชี แต่พอมีข่าวเหยื่อรายหนึ่งที่ถูก Elizabeth สังหารไปนั้น เป็นถึงลูกสาวของขุนนางชั้นผู้น้อยคนหนึ่งได้ถูกเปิดเผยออกไป มันก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง และนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนแผน ให้ Elizabeth บาโทรีต้องถูกจองจำอยู่ภายในปราสาทของเธอ โดยไม่มีการพิจารณาโทษใดๆเพิ่มขึ้นมาอีก ขนาดกษัตริย์แมนเทียสเองก็ยังทรงเรียกร้องให้ทัวโซตัดสินโทษเอลิซาเบธบาโธรี่ด้วยการประหารชีวิตให้ตายตกตามกันไป แต่ทัวโซเองก็พยายามทูลเกลี้ยกล่อมพระองค์ว่าการกระทำแบบนั้นจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของชนชั้นสูงในภาพรวม และทางทัวโซเองก็ยังได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมเหล่าขุนนางและข้าราชการต่างๆให้มองเห็นถึงผลกระทบนี้ด้วยอีกทาง แล้วการพิจารณาคดีเอลิซาเบธบาโธรี่กับเหล่าผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 2 มกราคมคริสต์ศักราช 1611 ที่เมืองบิชชา ปัจจุบันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสโลวัก มีประธานเป็นผู้พิพากษาจากในวัง ชื่อเทโอโดชิอุสซีมีเอนซิสเดซูโล และผู้พิพากษาสมทบมากถึง 20 ท่าน พร้อมด้วยพยานและผู้รอดชีวิตจำนวนหลายสิบราย ใช้เวลาพิจารณาคดี 35 วัน โดยในระหว่างการพิจารณาคดี ได้มีการนำซากโครงกระดูกและชิ้นส่วนของซากศพมาแสดงต่อหน้าศาลด้วย และจากคำให้การของพยานทั้งหมด ก็สามารถสรุปออกมาได้ว่าเหยื่อรายแรกของเอลิซาเบธบาโธรี่นั้น ก็คือบุตรสาวของชาวนาคนหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ล้วนถูกล่อลวงมาจากที่แห่งต่างๆ ด้วยการหลอกว่ามีงานแม่บ้านรายได้งาม รอให้พวกเธอมาทำอยู่ในปราสาทแห่งนี้ โดยหญิงสาวเหล่านี้จะได้รับการขออนุญาตจากพ่อแม่ของเธอ เพื่อให้เข้าไปรับการอบรมที่ปราสาทซาวากันก่อน จากนั้นพวกเธอก็จะถูกนำตัวไปพบกับความโหดร้ายและทารุณอย่างไร้ปราณี เหยื่อทุกรายถูกจับฉีกเสื้อผ้าออก ทั้งเฆี่ยน ทั้งทุบตี จุดไฟเผา ไม่ก็ตัดข้อมือข้อเท้าของพวกเธอออก พยานผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเล่าว่า เธอเคยเห็นเอลิซาเบธบาโธรี่ใช้ปาก กัดเข้าไปที่ใบหน้า แขน ขา และส่วนต่างๆบนร่างกายของเหยื่อทั้งเป็น เสร็จแล้วเหยื่อก็จะถูกนำไปขังไว้ในห้องที่มีอากาศหนาวเย็น และปล่อยให้อดอาหารจนตาย พยานบางคนบอกว่าเอลิซาเบธบาโธรี่คิดเครื่องไม้เครื่องมือแปลกๆ อย่างเช่น Iron Maiden หรือโลงเหล็กที่ภายในเต็มไปด้วยหนามแหลม เพื่อเอาไว้นำหญิงสาวมาบรรจุใส่เอาไว้ แล้วปิดฝากดลงไป ให้หนามภายในทิ่มแทงจนเหยื่อเสียชีวิต จากนั้นเลือดที่ไหลออกมาก็จะถูกส่งมาตามท่อเก็บไว้ในถัง เพื่อนำมาใส่อ่างไว้ให้เอลิซาเบธอาบ และถึงแม้เรื่องนี้จะมีการบันทึกเอาไว้ แต่ในที่เกิดเหตุกลับไม่พบหลักฐานใดๆ ที่จะบ่งบอกว่ามันเคยมีอยู่จริง แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเคาน์เตสกระหายเลือดคนนี้ โดยในระหว่างการสอบสวนของศาลนั้น พยานหลายปากได้พูดถึงการทรมานเหยื่อด้วยการใช้เข็มทิ่มแทงไปตามร่างกายของเหยื่ออีกด้วย พยานบางรายก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิต บางคนก็รายงานว่า พวกเขาเห็นร่องรอยของการทำทารุณกรรมปรากฏอยู่บนร่างกายของศพอย่างชัดเจน บางศพถูกนำไปฝังในสุสาน บางศพก็ถูกฝังที่อื่นที่ไม่รู้ว่าเป็นที่แห่งใด แต่อย่างไรก็ตาม มีพยานสองรายยืนยันว่าพวกเขาเห็นเอลิซาเบธลงมือทรมานลูกจ้างสาววัยรุ่นจนเสียชีวิตไปหลายคนจริงๆ โดยทางเอลิซาเบธบาโธรี่เอง ก็ได้สารภาพบอกกับศาลว่า เหยื่อทารุณกรรมที่เสียชีวิตไปนั้น มันไม่ได้มีแค่เพียงในปราสาทเชตเต้ แต่เธอทำแบบนี้ด้วยกับเหยื่อในปราสาทสาวาและในปราสาทอีกหลายแห่งที่เธอเป็นเจ้าของอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานบ่งบอกว่าเหล่านายหน้า ที่พาหญิงสาวมาส่งให้กับเอลิซาเบธนั้น ล้วนใช้วิธีการหลอกลวงและบังคับให้พวกเธอต้องมาตายอย่างน่าเวทนาที่นี่ทั้งสิ้น ในส่วนของเหยื่อที่ถูกเอลิซาเบธบาโธรี่สังหาร ทางการไม่สามารถระบุตัวตนและจำนวนได้ โดยในช่วงการพิจารณาคดี เซนเตสและฟิกโกซึ่งเป็นสองคนจากผู้สมรู้ร่วมคิด สารภาพระบุว่าน่าจะมีจำนวนเหยื่อที่เสียชีวิตอยู่ประมาณ 36-37 คน แต่มันก็เป็นเพียงจำนวนที่ทั้งสองเห็นในช่วงยังอยู่ในที่เกิดเหตุเท่านั้น เพราะหลังจากรวบรวมข้อมูลหลักฐานพยานทั้งหมด ทางการก็ประมาณจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า 50 ราย พอสอบถามจากคนที่อาศัยอยู่ในปราสาทซาวาพวกเขาต่างก็บอกว่าเคยนับจำนวนศพที่ถูกขนออกมาจากปราสาทแห่งนี้ ว่าน่าจะมีมากถึง 100 ไปจนถึง 200 คน โดยพยานคนหนึ่งเป็นหญิงชื่อซูซานนา เธอบอกกับศาลว่าเอลิซาเบธบาโธรีได้จัดทำบัญชีจำนวนหญิงสาวเอาไว้มากกว่า 650 ราย และตัวเลขนี้ มันก็ได้กลายเป็นตัวเลขอ้างอิงอยู่ในตำนานเรื่องราวของเธอในเวลาต่อมา ทั้งๆที่ตัวเลขนี้ไม่สามารถนำไปตรวจสอบกับจำนวนศพจริงๆได้เลย โดยตัวเลขที่สามารถจะพอนำมาใช้ยืนยันได้จริงๆจากการนับจำนวนศพของเจ้าหน้าที่แล้ว มันก็น่าจะอยู่ที่ 80 ราย ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นจำนวนศพทั้งหมดอยู่ดี แต่อย่างไรก็ตาม สมุดบันทึกเล่มดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้มีใครค้นหามันพบ ซึ่งตัวของเอลิซาเบธได้เขียนเตือนความจำเกี่ยวกับสถานที่เก็บรักษามันเอาไว้เพียง 32 ตัวอักษร โดยบอกว่าสมุดเล่มนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่บูดาเปสต์เพียงเท่านั้น ว่ากันว่าจำเลยร่วม3คนแรก ได้แก่โดโรเทียเซมเตส โจ และฟิกโก ต่างก็ได้รับโทษประหารชีวิตในทันที โดยก่อนที่จะถูกนำตัวออกไปผูกกับเสาแล้วเผาทั้งเป็นนั้น โดโรเทียและโจถูกตัดนิ้วทั้งหมดด้วยกรรไกรเผาไฟ ส่วนฟิกโก้ที่ดูน่าจะมีความผิดน้อยกว่าก็ถูกจับตัวไปตัดศีรษะ ด้านเบนิก้าที่เป็นจำเลยคนที่4นั้น ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากสามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอเพียงแค่ถูกคนอื่นๆครอบงำและยังถูกรังแกตลอดมา หลังจากการพิจารณาคดีจบลง ทั้งสี่จึงถูกนำตัวไปประหารที่ข้างปราสาทวิชา เพื่อประกาศให้สาธารณชนรู้ว่า ตอนนี้กระบวนการยุติธรรมได้สิ้นสุดลงแล้ว เอลิซาเบธ บาโธรีถูกพิพากษาให้ได้รับโทษจองจำอยู่ในปราสาทเชเต้ของเธอ ด้วยการก่ออิฐทำเป็นห้องขังเดี่ยวเอาไว้ มีเพียงช่องเล็กๆ ที่เจาะเอาไว้สำหรับส่งอาหารให้เธอเท่านั้น เอลิซาเบธใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ 4 ปีก่อนที่จะเสียชีวิตไป โดยมีบันทึกช่วงเวลาก่อนเสียชีวิตว่า ในเย็นวันที่ 21 สิงหาคมคริสต์ศักราช 1614 เธอบอกกับคนของเธอที่อยู่ภายนอกว่า ตอนนี้มือของเธอเย็นมาก และเธอก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรนะนายหญิง จงนอนพักผ่อนเสียก่อนเถิด จากนั้นเอลิซาเบธ บาโธรีก็นอนหลับไป และถูกพบว่าเสียชีวิตในเช้าวันรุ่งขึ้น ศพของเธอถูกฝังไว้ที่สุสานของโบสถ์ภายในอาณาเขตของปราสาทเชเต้เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1614 แต่ก็มีบางแห่งบอกว่าเหล่าชาวบ้านที่รู้ข่าวในช่วงนั้น ต่างก็พากันหวาดกลัว และเรียกเธอว่าปีศาจเสือสมิงแห่งเชเต้ ได้ออกมาต่อต้านการทำพิธีฝังศพครั้งนี้ นั่นจึงทำให้ร่างของเธอถูกย้ายไปฝังไว้ที่เมืองเอ็กเซตซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอเอง โดยศพของเธอถูกฝังไว้ในสุสานใต้ดินประจำครอบครัวบาโทรี เพียงแต่ไม่มีรายงานระบุว่า สถานที่ดังกล่าวในปัจจุบันคือที่ไหนกันแน่ มีนักเขียนบางท่าน เช่นลาซิโอนาร์และดรเออร์มาคาเด็กสกี้คาโดส ได้ถกเถียงกันเกี่ยวกับสิ่งที่เหยื่อของเอลิซาเบธต้องประสบ โดยลาซิโอนาร์บอกว่า การดำเนินคดีของเธอนั้นน่าจะเป็นวาระทางการเมืองเสียมากกว่า โดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ของประเทศฮังการีในยุคนั้น ที่มีความขัดแย้งระหว่างศาสนาและการปกครองอย่างรุนแรง รวมไปถึงสงครามที่ต้องเผชิญอยู่กับจักรวรรดิออตโตมัน ที่นำนิกายโปรเตสแตนต์จากแฮปส์เบิร์กเข้ามามีอิทธิพลในฮังการี ส่วนทางคาโดสก็โต้แย้งกลับไปว่า การสืบสวนคดีฆาตกรรมของเธอถูกตั้งขึ้นเนื่องจากเจ้าลัทธิลูเทอราน ชื่ออิสวานมาเกียรีเป็นผู้เปิดประเด็นร้องทุกข์ไม่ใช่เหรอ ซึ่งเขาเองก็ไม่ใช่ฝ่ายคาทอลิก ที่ต่อต้าน Elizabeth ที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ เพราะมาเกียรีเองก็เป็นโปรเตสแตนต์เช่นกัน แล้วทำไมทางลัสซิโอถึงต้องพยายามบอกว่าเอลิซาเบธบาโทรีนั้นบริสุทธิ์ ทั้งๆที่มีประจักษ์พยานมากมายถึง 300 ปาก ซึ่งมันก็รวมไปถึงหลักฐานจากหน่วยสืบสวนด้วย ไหนจะยังมีศพหญิงสาวมากมายถูกพบในปราสาทต่างๆ ซึ่งผู้ที่พบก็คือคนของทัวโซ ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การทำงานของเขาไม่สามารถเชื่อถือได้เลยอย่างนั้นหรือ ด้านความโหดร้ายในการกระทำทารุณกรรมของ Elizabeth Bathory นั้น ถึงแม้จะมีหลายคนอ้างว่ามันดูโหดเหี้ยมเกินกว่าที่จะเป็นความจริงได้ ก็ยังได้รับการยืนยันจากเหล่าคนรับใช้ของเธอเองบางคน ที่เคยเห็นเธอสั่งให้คนรับใช้ฉีกเสื้อผ้าของเหยื่อออก แล้วบังคับให้พวกเธอยืนกลางแจ้งท่ามกลางอากาศอันหนาวเย็น จนกระทั่งเสียชีวิตไป เพราะร่างกายทนสภาพอากาศหนาวจัดแบบนั้นไม่ได้ โดยคดีของเอลิซาเบธบาโธรี่นี้ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่องราวงานเขียนมากมาย ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 ส่วนที่นิยมมากที่สุดก็คือ เรื่องที่เธอใช้เลือดของเหยื่อมาอาบแทนน้ำเพื่อให้ร่างกายของเธออยู่ยงคงความสวย ซึ่งตำนานนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1729 โดยนักประวัติศาสตร์นิกายเจซูอิต ชื่อลาซิโอตูโรซี และถ้าบวกลบกันดีๆก็จะพบว่า บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมา หลังจากที่เหตุการณ์จบลงไปแล้วถึง 118 ปีเลยทีเดียว ตูโรซีจะนำข้อมูลมาจากไหน ถ้าไม่ใช่จากบันทึกจดหมายเหตุ และคำบอกเล่าของชาวบ้านรุ่นลูกหลาน ที่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากความจริงไม่ใช่น้อย โดยงานเขียนชิ้นนี้ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาจริงๆ เพราะในปี 1817 ได้มีการเปิดดูบันทึกของพยาน แล้วกลับไม่พบว่ามีการอ้างอิงเกี่ยวกับการนำเลือดของเหยื่อมาอาบเลย โดยจอห์นพาเกตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการอาบโลหิตของ Elizabeth ว่า มันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่นำมาจากข่าวลือ ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะพิสูจน์กันได้ง่าย ๆ เลย ว่าสิ่งที่เอลิซาเบธบาโธรี่ก่อขึ้นมาทั้งหมด มันจะมีสาเหตุเป็นเพราะเธอเชื่อในแวมไพร์หรือได้สูตรเด็ดมาจากไหน หรือมันจะเป็นเพียงเพราะความซาดิสในใจของเธอเพียงเท่านั้น โดยตำนานเหนือจริงของเอลิซาเบธบาโธรี่มันก็ยังคงได้รับความนิยมมากกว่าเหตุผลความเป็นจริง ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการเชื่อมโยงพฤติกรรมของเธอกับแวมไพร์ด้วย เพราะในงานเขียนบางชิ้นนั้น ถูกเขียนขึ้นมาราวกับเพียงอยากจะประณาม การกระทำอันชั่วร้ายของเธอให้ยืนยงตลอดไป ด้วยการนำเอาตำนานผีดูดเลือดแวมไพร์มาใช้ร่วมในสมญานามของเธอ แต่เพียงแค่จำนวนเหยื่อผู้เสียชีวิตที่ไม่สามารถยืนยันได้ ไม่ว่าจะเป็น 36 ราย ไปจนถึง 650 รายนั้น มันก็ได้ทำให้ทาง Guinness Book World of Record ซึ่งเป็นหนังสือที่จะมอบรางวัลที่สุดในโลกให้กับเรื่องราวต่างๆ มาอย่างยาวนาน ได้ประกาศให้เอลิซาเบธบาโธรีเป็นฆาตกรต่อเนื่องหญิง ที่สังหารเหยื่อมากที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนปราสาทเชเต้นั้น หลังจากเจ้าของปราสาทเสียชีวิตไป มันก็ได้ถูกเปลี่ยนมือโดยเจ้าของคนใหม่ ที่ไม่ได้มีการบันทึกชื่อไว้อีกหลายคน และมันก็ได้ถูกซ่อมแซมแก้ไขเรื่อยมาจนถึงปี 1708 จนกระทั่งถึงวันที่เจ้าของปราสาทคนสุดท้าย ถูกพวกกบฏฟรานซิสมาโซลิกลาคูซีบุกเข้าปล้นปราสาทและจับตัวของเขาไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครดูแลปราสาทแห่งนี้อีก จนเวลาผ่านไป มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา และในปัจจุบัน พื้นที่ของปราสาทแห่งนี้ก็ได้ตกเป็นสมบัติของประเทศสโลวัก ถูกเรียกชื่อตามภาษาสโลวักว่าชักติเช่ และเคยถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu the Vampire ในปี 1979 Dragon Heart ในปี 1996 รวมไปถึงภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับชีวิตประวัติของเอลิซาเบธ บาโธรี่อีกหลายครั้ง โดยการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้ มิติที่ 6 ได้นำมาจาก Wikipedia และเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องจำนวนหลายแห่ง นั่นจึงทำให้ข้อมูลหลาย ๆ จุดแตกต่างกันไปในรายละเอียด ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วกว่า 400 ปี หลักฐานที่แท้จริงคงเหลือไว้เพียงบางส่วน นั่นจึงทำให้สิ่งที่เราได้มา อาจไม่ตรงกับหลาย ๆ แห่ง ที่เน้นการนำเสนอเพียงเฉพาะตำนานสยองขวัญ และเครื่องมือที่เธอใช้สำหรับการทรมาน ที่ในประวัติศาสตร์จริง ๆ กลับไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ จนเวลาผ่านมาแล้วถึง 100 กว่าปี จึงมีการเขียนบันทึกที่ออกจะเกินจริงในบางอย่างออกมา อย่างไรก็ดี มิติที่ 6 น้อมกราบขออภัย หากพบว่ามีจุดผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นในการนำเสนอครั้งนี้ หลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี